ใครที่เป็นคนหลับยาก เป็นกรดไหลย้อน หรือว่ากำลังมองหาหมอนผู้สูงอายุ หมอนคนท้อง คนไข้ผ่าตัดใหม่ บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าครอบครัวหมี Channel Channel ที่เหมาะกับคู่รักข้าวใหม่ปลามันนะคะ วันนี้เนี่ยทรายจะบอกว่าเหมาะกับคนที่เป็นคนนอนหลับยาก หรือว่ากังวลเรื่องกรดไหลย้อนนะคะ ใครที่กำลังกังวลว่าเป็นกรดไหลย้อนอยู่หรือเปล่า สามารถ checklist อาการได้ตามนี้เลย แล้วหมอทุกคนเนี่ยก็จะแนะนำให้เราใช้หมอนสูง เพื่อป้องกันการไหลย้อนของน้ำย่อย หรือกรดที่ตีขึ้นมาจากหลอดอาหาร ประเด็นถ้าหมอนสูงเนี่ยออกแบบมาไม่ดีมันจะทรมานมาก คนที่เขานอนหลับง่ายๆเนี่ยเรียกว่าเป็นคนมีบุญ คือแบบการหลับดีคือดีทุกอย่างของชีวิต ต่างจากคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ชีวิตเหมือนตกนรกทั้งเป็น เวลานอนราบเนี่ยจะแสบมากๆ จะหลับๆก็สะดุ้งตื่น ครั้นจะไปหาหมอนสูงๆที่นอนก็ปวดเกร็งคอไปหมด คือแบบนอนไม่ได้เลย แต่คนที่ดูคลิปนี้เนี่ยทรายจะบอกว่าเหมือนเป็นคนมีกรรมที่ทำบุญมาดี เพราะว่าทรายจะแนะนำหมอนตัวนี้เลยค่ะทาดา และนี่ก็คือหมอน Chowa หมอนกันกรดไหลย้อนที่ดีที่สุด เดี๋ยวเรามา unbox ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เขาเป็นหมอนกันกรดไหลย้อนที่ความสูงตามแพทย์แนะนำเลยนะคะ แล้วไม่เหมือนใครนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถปรับฟังก์ชันการนอนได้รูปแบบเยอะมากๆเลย เขามีหมอนมาให้ถึง สี่ ชิ้นเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะเป็นฐานหมอน ชิ้นที่สองเนี่ยเป็นหมอนรองหลัง ชิ้นที่สามนะคะเป็นหมอนรองคอของเรานะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายค่ะ เป็นหมอนรองเข่า คือแต่ละคนเนี่ยเขามีความชอบความสูงของการนอนที่แตกต่างกันนะคะ สมมุติว่าใครจะใช้นอนเนี่ยก็สามารถปรับให้เป็นลักษณะรูปแบบการนอนแบบนี้ได้ หรือถ้าเกิดใครเนี่ยชอบใช้ชีวิตบนเตียงนะคะ เขาก็มีฟังก์ชันให้เลือกหลากหลายนะคะ สามารถปรับให้เข้ากับลักษณะการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้เลย วัสดุที่ Chowa ใช้นะคะ เขาใช้เป็น Hyper Memory Foam นะคะ ซึ่งเป็นวัสดุเดียวกันกับโรงพยาบาลชั้นนำในประเทศเขาใช้กันเลย แล้วเขาเนี่ยสามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้ดีนะคะ ทนทานอย่างทรายหนักถึง หนึ่งร้อยกิโลกรัมเนี่ยสามารถนอนไปได้นะคะ แล้วก็คืนตัวได้ดีมาก นี่เห็นไหม มันจะไม่ยวบติดไปนะคะ เห็นไหมมันจะเด้งสู้แบบนี้
ของมันสู้มืออะเนาะ
<laughs> เหมาะกับการชก ผิวหุ้มนะคะเป็นวัสดุ Air-Tec ใช้แล้วเย็นกว่าหมอนทั่วไปแน่นอน เพราะเขาระบายอากาศได้ดีนะคะ ใครที่มีปัญหาเวลาสระผมมาใหม่ๆแล้วนอนแล้วผมมันเหม็นอับ บอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากนะคะ โฟลว์ลมของเขาเนี่ยดีมากเลย เดี๋ยวทรายจะลองใช้ไปทั้งหมด สอง สัปดาห์นะคะ แล้วจะมารีวิวให้ฟังว่าหลังจากใช้งานแล้วเนี่ยอาการกรดไหลย้อนเป็นยังไงบ้างหลังจากทดลองใช้มาเป็นเวลา สอง สัปดาห์นะคะ จะขออนุญาตมารีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ นอนสบายไม่ปวดคอเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีหมอนรองรับคออยู่ สอง อาการที่มันจะต้องรู้สึกผะอืดผะอมเวลาเรานอนราบนะคะ จากการที่น้ำกรดเนี่ยมันไหลตีย้อนขึ้นมาก็ไม่มีเลยนะคะ นอนหลับได้ดีขึ้น หลับยาวไม่กระสับกระส่ายตลอดทั้งคืน สาม นะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยมีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้าน หรือว่ามีคนท้อง มีคนไข้ผ่าตัดใหม่ๆกำลังพักฟื้นเนี่ย หมอนตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยนะคะ เพราะว่านอนสบายมาก สี่ นะคะ สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือฟังก์ชันการใช้งานค่ะทรายเนี่ยอยากปรับอารมณ์ให้มันรู้สึกผ่อนคลายจัดๆนะคะ ก็สามารถอยู่ตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องเคลื่อนย้ายไม่รู้สึกเมื่อยเลย ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่วาดรูปเล่นใน iPad นะคะ อ่านนิยายเล่นมือถือทำได้สบายมากเลย ใครที่อยากลิ้มรสคำว่าผ่อนคลายที่มันผ่อนคลายจริงๆเนี่ยทรายบอกเลยว่าต้องจัดตัวนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจอยากซื้อมาลองนะคะสำหรับหมอนกันกรดไหลย้อนตัวนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์ของแบรนด์นะคะ หรือจะเป็น Shopee Lazada ใน Facebook ก็มีนะคะ ได้ทุกช่องทางเลย และเขาเนี่ยก็มีบริการรับประกันความพึงพอใจสามารถคืนสินค้าได้ใน เจ็ด วันนะคะ ใครที่อยากได้ส่วนลดนะคะทรายไปแย่งชิงเอาโค้ดมาให้ทุกคนนะคะ เพียงแค่พิมพ์หมีสิบ M H E E หนึ่งศูนย์ ไปที่โค้ดส่วนลดนะคะ ก็รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตกมูลค่า สามร้อย กว่าบาทเลยนะคะทุกคน แล้ววันนี้นะคะทรายก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ กับหมอน Chowa บอกเลยว่าเป็นหมอนที่คุ้มค่าที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาเลย ถ้าเกิดใครชื่นชอบเนี่ยสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทรายได้เลยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนนอนหลับอย่างมีคุณภาพค่ะ